ไข่เน้นๆบอกเลยนี่ให้ดู
ค้าไม่ใส่เราก็เขี่ยออกให้ค่ะ
อ๋อก็คือแค่จะโรยข้างหน้าไว้เฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะลงข้างหน้าไว้
ในวันนี้เอาเมนูเมนูเด็ดมายั่วกันอีกแล้วนะครับ ตลาดนัดเขาเรียกตลาดนัดหน้าบิ๊กซีอยุธยานะครับ อ่าผมมาเจอเมนูเด็ดอีกแล้วนะครับเป็นเมนูที่แบบทำง่ายๆไอ้ให้ดูตรงนี้ก่อนละกัน ไอเดียใหม่ จริงๆนะแบบนี้ผมเองผมไม่เคยเห็นผมเห็นของพี่เขาเจ้าแรก นะครับที่ทำแบบนี้นะมี โอ้หลากหลายท็อปปิ้งมากๆนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวัสดีนะครับ คุณพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นะไปเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกรรมวิธีการทำการขายของทางร้านกันตามผมไปเลยครับ
กุ้งหมดแล้วเหรออ้าวแล้วไม่บอกอ่ะ
ก็ที่แรกมันยังไม่หมดไง
นี่นึ่งกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณสิบนาที
อ๋อสิบนาทีใช่ไหมฮะสิบนาทีได้กินเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อซึ่งนึ่งประมาณสิบนาทีนะ นี่นะเอามายั่วๆ นี่นะเป็นเมนูใหม่ขายดีมากๆนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมให้ดู หน้าท็อปปิ้งเขาก่อนนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวแครอทนะครับแล้วก็จะเป็นหมูผัดนะครับสูตรของทางร้านอันนี้จะเป็นกุ้งนะครับ อันนี้เป็นเขาบอกอะไรนะไข่ปลา นะครับแล้วก็อันนี้เป็นหน้าปูอัด เอ้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้แม่ค้านี้ราคาเท่ากันหมดเลยใช่ไหม ราคาเดียวเลยนะครับสั่งได้เลยนะครับเอาอันไหนดี
ขายเลยจ้ายี่สิบบาท
อันนี้หมูสับ
หมูสับ หมูสับเห็ดหอมค่ะลูกค้า
หมูสับเห็ดหอมนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวปูอัดนะครับ ครับเลือกได้เลยนะครับ
คือเมื่อวานนี่มันมันมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย ล้วนไปเลย นู่นอยู่ตลาดนัด อันนี้เราทานเหรอ ตลาดนะ ที่ร้านไหน หมูด้วย
นี่ไข่ตุ๋นต้องร้านนี้เจ้านี้เลยนะครับ คือชื่อเรื่องไข่ตุ๋น
นี่ไง
<laughs> นี่ให้ดู นี่ก่อนราชา ต้องระดับราชาไข่ตุ๋นยี่สิบบาทนะครับนี่
ไปก่อนได้ค่ะลูกค้ายี่สิบบาทราคาเดียว
นะครับเลือกได้เลยนะยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ไปก่อนได้จ้า
เนี่ยของที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมาทำกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับก็ไม่ได้ทำมาจากบ้านไม่มีเหลือค้างนะครับเพราะบอกว่าได้ข่าวว่าร้านเนี้ยไม่พอขาย นะ
เดี๋ยวก่อนได้นะจ๊ะ ลูกค้าไม่ใส่เราก็เขี่ยออกให้ค่ะ
อ๋อก็คือแค่จะโรยข้างหน้าไว้เฉยๆนะครับ
ใช่ค่ะโรยข้างหน้าไว้
นี่อันนี้เป็นไข่ปลาราคาเดียวนะครับ อือหือ นี่นะครับ ในวันนี้เอาเมนูเมนูเด็ดมายั่วกันอีกแล้วนะครับ นี่นะสูตรลับเฉพาะนะครับอยากรู้ติดต่อหาแม่ค้าเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ อยากรู้ว่าทำยังไงนะติดต่อมาคุยกับแม่ค้าเองเลยนะครับ
นี่พี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะแวะก่อนได้ค่ะ
นี่นะครับสั่งได้เลยนะครับยี่สิบบาทนะครับ นี่นะฮะ นี่ให้ดูโอ้โห ออกมาเป็นไงยั่วๆฟูๆนะครับ กดลงไม่ได้ <laughs> มันร้อน <laughs> นะนี่เดี๋ยวขออนุญาตซูมซูมลงหม้อลงอันนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่
ไปก่อนได้ค่ะยี่สิบบาทนะคะเดียวจ้า ไปก่อนได้ค่ะลูกค้า ไข่ตุ๋นค่ะ
สั่งได้เลยนะครับ
เท่าไหร่ ยี่สิบบาทราคาเดียวค่ะลูกค้า เลย จ้า นี่ไข่ไข่ปลาค่ะลูกค้าที่อยู่หน้าซูชิอะค่ะ มันจะมีไข่กุ้งกับไข่ปลา มันก็เป็นซูชิเหมือนกันนะคะรสชาติเดียวกัน ทำไมเน็ตเป็นอะไร ขอบคุณค่ะลูกค้า เอาเอาไข่ เอาไข่ เอากุ้งกับไข่
เอากุ้งกับไข่
รวมไม่เลยเอาไข่กุ้งก็เลย แม่รับอะไรดีคะ
อะไรดีครับแม่ ไข่ตุ๋นไหมครับ เลือกได้เลยนะ
คุณค่ะลูกค้าอะไรดีจ๊ะ กุ้ง มาไกลกันนะ มาอยู่นี่ตั้งนานแล้วหลายปีแล้วเนี่ย นะจ๊ะ ไว้ก่อนค่ะ เลิกงานเหรอ กลับบ้าน เดี๋ยวให้แฟนมารับ อ๋อ ค่ะ ไว้ก่อนค่ะแม่
นี่ครับเปิดฝาแล้วเปิดผ้าอบนะ อันนี้อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหม นี่สุกแล้วนะครับ นี่นะเมื่อกี้ เรายังเห็นตรงนี้นะวางอยู่เต็มเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าเอาไปหมดแล้วนะครับ นี่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ขึ้นแล้วก็เอาไปโรยหน้าใหม่นะครับ
หาอะไรดีคะสั่งได้ค่ะ กุ้ง เท่าไหร่คะ ยี่สิบค่ะขอบคุณค่ะ ราคาเดียว ไปดีลูก หวานนะ ก่อนได้ค่ะลูกค้า รับหน้าอะไรดีคะ หมูสับเห็ดหอมหรือว่าหน้าค่ะนี่นะคะ ต้มยำสั่งได้ค่ะ
ร้อนๆหรือเปล่าคะเนี่ย
ร้อนทุกถ้วยค่ะแม่ค่ะ
นี่นะอันนี้ หยอดไม่ทันเสร็จนะครับเออ
ยี่สิบบาททุกหน้าค่ะ
อ่าสดๆใหม่ๆเลยครับแม่เพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้นะครับ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
ยี่สิบบาทราคาเดียวค่ะ
ถามป้าว่ากุ้งใช่ไหมเนี่ย
ปูอัดกุ้งอยู่ด้านโน้นค่ะ
ไอ้ปูอัดปูอัด ปูอันนี้มี
อันนี้หมูสับเห็ดหอมค่ะแม่
อันนี้แหละค่ะ ใจสั่นกัน ตกใจ ใจแล้วมันติดแล้วจะนอนจะนอนมาไม่หายร้านเสร็จจะคุย ลูกจะช่วยใช้หนี้โทรไปหาแกด่วนเลยลูกไป อ๋อแล้วโทรศัพท์ อ๋อแล้ว เออแล้วแล้วกลับไปห้องแล้วใช่ไหมเนี่ย เออจะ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 โทรต่อโทรบอกแกว่าเรียนว่าผมมาช่วยงานเลยไม่ค่อยได้ยินเสียง เออ เออแล้วมีอันนึงก็เออบอกต้นนิดเดียวอ่ะเออแล้วแกจะช่วย เออใช้หนี้ แกก็ไม่บอกแก
อะไรแวะได้จ้า
อ๋อ ที่ โทรติดต่อไปหาแกด่วนเลยไปโทรแล้วถ้าเขาจะเออเนี่ยแกวุ่นวายอยู่เนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ยเออติดต่อน้องไม่ได้เออเออเออโอเคนะโทรไปเลยนะ แกจะช่วยเออจะช่วยเรื่องรถเรื่องอะไรเอาเข้าไฟแนนซ์
แล้วหนูให้เอาไปจอดพ่อพ่อล่มไปเลย แวะก่อนได้ค่ะลูกค้า อะไรดีจ้ายี่สิบบาทราคาเดียวค่ะ
เอาหมูสับกับกุ้งครับ
สับหนึ่ง
นี่นะนี่ขายดีมากนะขึ้นมาเป็นหมดเลยนะ เอาเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ
สี่สิบจ้าลูกค้า สี่สิบบาทค่ะ ใช่ค่ะ ใส่ถุงรวมนะหรือ ห้ามอยู่ พี่เราถุงมีให้ห้าไหมจ๊ะ แวะก่อนค่ะ ค่ะลูกค้ารับหน้าอะไรดีจ๊ะ ขอบคุณค่ะ หาอะไรดี แวะก่อนได้จ้าสั่งได้เลย
ทำไมชื่อว่าราชาไข่ตุ๋น
เออมันก็ดูให้มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของเรา ราชาไข่ตุ๋นก็คือเหมือนเราเป็นพระเอกของตลาดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทั่วไปราชาไข่ตุ๋นเราก็เลยแบบว่าให้ตั้งแฟนเลยบอกว่า ราชาไข่ตุ๋นดีกว่าตอนแรกใช้เอ่อไข่ตุ๋นทรงเครื่องธรรมดาก็คือทั่วไปก็คือมันไม่เป็นเอกลักษณ์คือราชาไข่ตุ๋นก็คือเป็นป้ายไฟเราก็เลยไปคิดเอาป้ายไฟมา ครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์เข้าทำแล้วเราก็ตั้งชื่อร้านราชาไข่ตุ๋นมาตลอดเลยครับ
ที่ราชาไข่ตุ๋นเนี่ยฮะ มีขายวันไหนหยุดวันไหนบ้างและที่ไหนบ้าง
เอ่อนะครับขายวันจันทร์นะครับที่ท่าเรืออำเภอท่าเรือของอยุธยานะครับแล้วก็เป็นของบิ๊กซีวันอังคารนะครับแล้วก็วันพุธบางปะหันนะครับแล้วก็เป็นวันพฤหัสจะแยกสองที่นะครับจะมีที่บิ๊กซีอยุธยากับตลาดไทยนะครับสองที่นะครับส่วนวันศุกร์เป็นวันหยุดและก็ไปเจออีกทีวันเสาร์และวันอาทิตย์ตลาดแกนอยุธยานะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์และ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด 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 สี่นะครับเอ่อเป็นของพี่ปูกับของก๊อฟนะครับ
นี่นะฮะอันนี้ทุกคนนะครับก็ สามารถแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ ถ้วยละยี่สิบบาทนะครับ อ่านะครับโอเคก็คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับ แม่ค้าขอบคุณนะครับ คุณพี่ขอบคุณนะครับ